สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้จะสอนทำเป็นรูปปลา
แบบ
นี้นะคะ คลิปที่แล้วได้สอนไปก็คือตัวนี้มีวิดีโอสอนทำแล้วนะคะแต่คลิปนี้จะมาสอนทำเป็น
แต่
รูปนี้ค่ะ ใช้อันนี้เป็นคริสตัลจีน6มิลนะคะ อันนี้4มิลทำตา แล้วก็ลูกปัดเม็ดทรายอันนี้2มิลค่ะ เอ็นเบอร์30นะคะเราก็ตัดเอ็นมา1เส้น เริ่มต้นให้เราใส่เม็ดลงไปให้ตรงกับวิดีโอนะมันจะมีเม็ดเล็กๆสีทองด้วยนะคะ แล้วก็สวนลงมาให้เป็นแบบนี้ ต่อไปขวา1ซ้าย2ขวาคือสีฟ้าซ้ายสีเหลืองนะคะ สวนลงมาให้เป็น4แบบนี้ ขวา2ซ้าย1แล้วก็มัดเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะสเต็ปต่อไปให้เราหยิบเอ็นมา1เส้นร้อยสอดเอ็นมาที่เม็ดสีฟ้าแล้วก็ใช้เส้นเดิมใส่เม็ดใหญ่1เล็ก1ลงไปค่ะแล้วย้อนไปที่เม็ดใหญ่นะคะ จากนั้นก็ใช้เส้นเดิม ร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีฟ้า1สีเหลือง2เราจะร้อยย้ายเอ็นมาที่เม็ดสีเหลือง แบบนี้ แล้วก็ใช้เอ็นอีกเส้นค่ะอีกเส้นนะร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีเหลือง ให้เอ็นมันอยู่ในเม็ดสีเหลืองแบบนี้สเต็ปต่อไปขวา1ซ้าย2ส่วนลงมาค่ะ แล้วก็ ขวา2ซ้าย1ฝั่งขวาจะมีเม็ดเล็กสีทองขั้นกลางนะแล้วก็มัดเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ หยิบเอ็น1เส้นมาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีฟ้ากับสีทอง ใช้เส้นที่ร้อยสอดเอ็นนะคะใส่เม็ดลงไปใส่เม็ดใหญ่2เล็ก1แล้วก็ใช้เอ็นเส้นเดิมร้อยย้อนไปที่เม็ดใหญ่2เม็ด แล้วก็ร้อยย้อนไปที่เม็ดสีทองอีกที จากนั้นก็ใส่ใหญ่2เล็ก1นะคะ ก็ร้อยย้อนลงไปที่เม็ดใหญ่2เม็ด แล้วก็ร้อยไปที่สีฟ้า สีเหลืองอีก2ก็คือเราจะร้อยย้ายเอ็นให้เอ็นมาอยู่ในเม็ดสีเหลือง ง่ายๆแค่นั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะ จากนั้นก็ใส่ขวา1ซ้าย2สวนลงมาค่ะ สเต็ปต่อไปขวา2เม็ดใหญ่2เม็ดเล็ก1เม็ด แล้วก็ร้อยย้อนลงไปค่ะเว้นเม็ดเล็กเอาไว้ ร้อยย้อนไปที่เม็ดใหญ่1เม็ดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ขวา1ซ้าย1ลงมา สวนฝั่งซ้าย ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขวา1ซ้าย1แล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็น ข้ามไปที่เม็ดสีเหลืองฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็มัดเลยค่ะตรงนี้ มัดเสร็จแล้วหยิบเอ็นมา1เส้นร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีฟ้าฝั่งขวานะคะ ย้ายเอ็นให้เอ็นมาอยู่ที่เม็ดสีฟ้าแบบนี้ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ เราใส่ทางซ้ายลงมา3เม็ดค่ะ สวนลงมาฝั่งขวา ร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีฟ้าไป2นะคะ จากนั้นก็ใส่แค่1เม็ดสวนลงมาค่ะ ขวาร้อยสอดเอ็น1ค่ะ คือมันเป็นทรง3มิตินะคะเราจะทำอีกด้านให้มันนูนๆขึ้นมานิดนึงใส่ทางซ้าย2สวนลงมาค่ะ ขวาก็ร้อยสอดเอ็นนะคะ2เม็ดสีฟ้า ถ้าเราทำเป็น3มิติแบบนี้มันจะดูสวยกว่าการที่เราทำเป็นแบนๆด้านเดียวนะคะจากนั้นก็ใส่1เม็ดสวนลงมา ทางขวาร้อยสอดเอ็นเม็ดสีฟ้า1แล้วใส่ทางซ้าย2เม็ดสีเหลืองสวนลงมา ทางขวาร้อยสอดเอ็นเม็ดสีฟ้า2ค่ะตรงนี้ จากนั้นใส่แค่1เม็ดสวนลงมา ขวาร้อยสอดเอ็น1ค่ะ ทุกสเต็ปใส่ให้ตรงกับวิดีโอนะคะ ใส่2เม็ดทางซ้ายสวนลงมา เส้นทางขวาร้อยวนไป3เม็ดค่ะ ขอร้อยเม็ดสีทองเม็ดเล็กไปด้วยนะ แล้วก็มัดเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น2ด้านนูนๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะร้อยเชื่อม4เม็ดตรงนี้ให้มันติดๆกันสวยๆก่อนนะ เพราะตอนนี้มันไม่ได้เชื่อมกันนะคะ ก็ร้อยวนไปค่ะ วนวนวนไปเลย จากนั้นก็ใส่1เม็ดสีดำลงมา ใส่ให้ตรงกับตำแหน่งนะ มันก็คือส่วนของตานะคะ พลิกมาฝั่งนี้ทำเหมือนกันนะคะ เราจะร้อยวน4เม็ดให้เชื่อมกันก่อน ด้วยการร้อยเอ็นกลับมาฝั่งนี้ค่ะ ก็ร้อยวนไป4เม็ดให้เชื่อมติดกัน แล้วก็ใส่เม็ดสีดำลงไป1เม็ด แล้วก็ร้อยลงไปที่เม็ดสีเหลือง เนี่ยค่ะ ก็คือทำส่วนของตา2ด้านนะคะ เราไม่ใส่เม็ดแล้วนะ ที่เหลือเราก็ร้อยให้เอ็น2เส้นมาเจอกันก่อน เราจะมัดอีกทีหนึ่งนะคะ มัดให้แน่นๆเสร็จแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้ง2เส้นเลยนะคะ อันนี้คือเสร็จหมดแล้วเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ ร้อยเก็บเอ็นแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ สีชมพูขาว แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อยากจะทำสีอะไรนะคะ ใช้ลูกปัดอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้ ในรูปนี้ก็คือขนาด6มิลค่ะ ถ้าอยากได้ตัวใหญ่ขึ้นมาเราก็ใช้สัก8มิล 10มิลก็ได้นะคะ 2เม็ดสีฟ้าตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นสีแดง แบบนี้ก็สวยนะคะ ก็คือมันเหมือนทำปากนะคะ ถ้าปากเราเปลี่ยนเป็นสีแดงน่าจะสวยกว่านะคะ วิดีโอสอนไม่ได้ใส่สีแดงไว้ให้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ขอบคุณทุกคนที่สนใจและกดติดตามนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ